ดูดวงชาวราศีเมษ นั่งอยู่สวรรค์ดีๆ ลงมาสู้กับอะไรก็ไม่รู้ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการส่งมอบถ้วยรางวัลนะผมด้วยบุญกุศลวาสนามันยิ่งใหญ่ยิ่งนัก The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีให้ท่านวางแบบแผนประเพณีถึงอนาคต เราผมให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรือง เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต รับ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผม Hermit เกิดขึ้นครับผมเพราะฉะนั้นให้ท่านหาหนทางสว่างให้หลบหลีกเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ ในโลกมนุษย์มันวุ่นวายเหลือเกินนะปีศาจหมู่มารมันอยู่ปะปนกันเต็มไปหมด แต่พออยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้ามีแต่นางฟ้าจิตใจโอบอ้อมอารีมันเสวยสุขเสวยบุญมีแต่คนดี ครับแต่ลงมาจากมาสวรรค์เนี่ยลงมาสร้างบารมีก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านะครับเทวดาเป็นภพภูมิที่เกิดมาลงบนโลกมนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีใจมากถ้าตายจากสวรรค์มาเกิดเป็นอสุรกายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคงไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริงอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Chariot ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงนี้ถือดาบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้วางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นถึงแม้จะมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะผมฉันก็เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาอยู่ได้สบาย บนโลกมนุษย์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาก้ำกายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายเข้ามาเยอะแยะประเดประดัง ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจวิญญาณใครบางคนกลั่นแกล้งเข้ามาก็อยู่ได้ ดวงชะตาชาวราศีเมษจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมันอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันให้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงแม้จะนอนไม่หลับให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นทำตามกฎบ้านกฎเมือง นะผมกฎบนโลกมนุษย์มีเยอะแยะมากมายเรื่องโลกแห่งวิญญาณก็มีปะปนอยู่บนโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นท่านจงเข้าใจสิ่งนี้ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการปกปิดซ่อนเร้น เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ การปกปิดซ่อนเร้นอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตกตำแหน่งครอบครัวที่ดีดวงชะตานี้ลงมาเกิดแล้วสุขสบาย ในเมื่อสวรรค์ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้มีเงินทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองส่งมอบมาจากสวรรค์ เบิกบุญมาใช้เบิกให้เป็นนะผมการปฏิบัติดอยเบิกบุญมาใช้สำคัญเป็นอย่างยิ่งท่านควรที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้พลิกเปลี่ยนแปรผัน The World บังเกิดขึ้นแปลว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบสมบัติโลกมนุษย์ดวงแก้วมณีนั่นเองให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายและลื่นเริงสังสรรค์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดว่าข้าพเจ้าจะต้องขับรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ BMW มินิคูเปอร์ นะผมขับอะไรก็ขับไปเถอะในเมื่อคำว่าพอเกิดขึ้นกับตัวท่านเขาเรียกว่ารวยเต็มแล้วบารมีในชาตินี้ ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตามันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้าย โชคชะตานี้ชวนที่ต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีใครบางคนเข้ามาเลียแข้งเลียแขา ประจบประแจง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันและจะมีสิ่งใดที่จะมาปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านก็คือตัวท่านเองนั่นแหละครับ นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับโลกนี้มันโหดร้าย ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ชาวเมษในเดือนนี้ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จัดการการเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิม หากคุณเคยมีปัญหาเรื่องภาระหนี้สิน ในช่วงนี้อาจได้รับข่าวดีเรื่องการลดดอกเบี้ยหรือได้รับเงินก้อนที่ไม่คาดฝันโอกาสได้โบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากงานเสริมอาจเกิดขึ้นได้แต่ทั้งนี้อย่าเพิ่งวางใจเต็มร้อยยังมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดบางอย่างที่อาจทำให้คุณต้องเสียเงินแบบกระทันหัน ในเดือนนี้การวางแผนการเงินเป็นเรื่องหลักที่ควรตั้งใจทำหากคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือมีธุรกิจส่วนตัวควรดูแลกระแสเงินสด ให้รัดกุมไม่ใช้จ่ายเกินตัวเพราะถึงแม้จะขายดีหรือมีรายได้เข้ามามาก ก็อาจมีประเด็นค่าใช้จ่ายเบื้องหลังเช่นการซ่อมแซมอุปกรณ์การลงทุนในระบบจัดการใหม่ๆ การจ้างพนักงานเพิ่มหรือแม้กระทั่งปัญหาภาษีที่เพิ่งจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญคือควรแบ่งเงินเก็บหรือเงินออมให้เป็นสัดส่วน ระหว่างเงินสำรองยกตัวอย่างเช่น ตั้งกองทุนเพื่อเหตุฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย และถ้าเป็นไปได้อย่าลืมศึกษาช่องทางการลงทุนที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล หรือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อต่อยอดเงินในระยะยาวได้อย่างมั่นคง 6. ด้านการเงินต่อเนื่องเศร้าตัวอย่างการบริหารจัดการแบบละเอียด ตัวอย่างเชิงลึกในการบริหารจัดการเงินสำหรับชาวเมษในเดือนนี้ หากคุณเป็นพนักงานกินเงินเดือนคุณอาจลองแบ่งเงินเดือนเป็น4ส่วน ได้แก่ 1. ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ประมาณ 40% เช่นค่าอาหารค่ารถค่าบ้านค่าน้ำไฟและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว 2. เงินออม ประมาณ 20-30% ซึ่งควรฝากประจำหรือฝากเข้ากองทุนที่มีสภาพคล่องสูง 3. เงินสำหรับลงทุน ประมาณ 10-20% เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนในอนาคต เช่นหุ้นกองทุนอสังหาหรือธุรกิจขนาดเล็ก 4. เงินสำหรับการพัฒนาตัวเองที่เหลือ เช่นคอร์สเรียนออนไลน์หนังสือหรืออุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือตัวแทนขายมันทูมันดูสถานการณ์เงินอย่างสม่ำเสมอทุกสิ้นเดือนสรุปยอดเข้าออกของกิจการดูว่ามีจุดไหนที่ต้นทุนสูงเกินไปหรือลูกน้องทำงานไม่คุ้มค่าตรงไหนควรลดหรือตรงไหนควรเพิ่มเพื่อให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างมั่นคงและอย่าลืมค่าน้ำร้อนน้ำชาที่เกิดขึ้นในงานธุรกิจเช่นค่าเลี้ยงลูกค้าค่าของขวัญค่าพรีเซนต์ หรือค่าเดินทาง ซึ่งบางครั้งจะถูกมองข้ามแต่รวมๆกันก็มากอยู่ที่สำคัญคืออย่าโลภศึกษาความเสี่ยงทุกครั้งก่อนลงทุนเพราะชาวเมษมีแนวโน้มตัดสินใจเร็วมั่นใจในตัวเองสูงแต่อาจ หกล้มเพราะไม่ดูรอบด้าน 7. ด้านการเรียน ความมุ่งมั่นแสนทะเยอทะยาน นักเรียนนักศึกษาที่เกิดในราศีเมษเป็นกลุ่มที่มีพลังเหลือเฟือในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันคุณอาจรู้สึกว่า อยากทำอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรการฝึกงานการทำโปรเจกต์การร่วมแข่งขัน หรือนำเสนองานในที่สาธารณะทั้งหมดนี้สะท้อนลักษณะไฟแรงของราศีเมษแต่สิ่งที่ควรระวังคือ การกระจายตัวจนสมาธิแตกหากคุณรับผิดชอบกิจกรรมมากเกินไปสุดท้าย อาจส่งผลต่อคุณภาพของผลการเรียนและส่งผลเสียต่อสุขภาพกายใจ เคล็ดลับในเดือนนี้ถ้าคุณเป็นนักเรียน คือนำเอาความกระตือรือร้นมาจัดระเบียบตารางเรียนตารางกิจกรรมต่างๆให้สมดุลยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีโปรเจกต์กลุ่มที่ต้องทำส่งอาจารย์ให้กำหนดบทบาทหน้าที่ในกลุ่มให้ชัดเจนว่าใครทำอะไรและตั้งไทม์ไลน์กำหนดเสร็จวันไหนเพื่อไม่ให้ทุกคนทำงานซ้ำซ้อน หรือรีบเร่งเกินไป นอกจากนี้คุณอาจลองวางแผนอ่านหนังสือหรือทบทวนบทเรียนทีละนิดทุกวันแทนที่จะอ่าน หรือทำงานหนักๆในคืนก่อนวันสอบเพราะความเครียดจะพุ่งปรี๊ด และอาจทำให้คุณไม่มีสมาธิในการสอบหรือหากคุณเรียนต่อในระดับสูงเช่น ปริญญาโทหรือปริญญาเอกการแบ่งเวลาระหว่างการทำงานวิจัยการลงภาคสนาม และการใช้ชีวิตประจำวันก็จำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ลงตัว 8. ด้านการเรียนต่อเนื่องเศร้าเทคนิคเติมไฟให้เกิดความสำเร็จ ชาวเมษผู้รักการแข่งขันอาจเติมไฟในการเรียนด้วยการสร้างเป้าหมายที่ท้าทาย ตัวเองเช่นพยายามทำเกรดเฉลี่ยให้สูงขึ้นไปอีก 0.2 หรือไปแข่งขันวิชาการเฉพาะทางในระดับประเทศหากคุณมีนิสัยชอบทำหลายอย่างพร้อมกัน Multitask ให้ลองพิจารณาสภาพร่างกายและเวลาในมือของคุณว่าเพียงพอหรือไม่หากไม่อาจก่อให้เกิดภาวะเครียดสะสม ข้อดีของชาวเมษคือสามารถจัดการกับงานเร่งด่วน ได้ดีแต่ข้อเสียคือบางครั้งอาจทำงานช่วยหรือข้ามรายละเอียดบางส่วน เพราะต้องการความรวดเร็วเกินไป ดังนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยได้คือการ ตรวจทานงานอีกครั้ง หรือขอให้เพื่อนสนิทช่วยกันตรวจสอบคุณภาพหรือจุดผิดพลาดในรายงานโปรเจกต์ต่างๆก่อนส่งให้อาจารย์ ตัวอย่างเช่นหากคุณต้องทำงานวิจัยในห้องปฏิบัติการ ซึ่งต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดคุณอาจจะตารางว่า จะลงแลบวันไหนตรงไหน ต้องทำการวัดค่าซ้ำ เพื่อยืนยันความถูกต้องแล้วเผื่อเวลาให้เพียงพอสำหรับเขียนรายงานเพราะนอกจากความถูกต้องแล้วยังต้องใส่ใจเรื่องการเรียบเรียงเนื้อหาให้อ่านเข้าใจง่ายเมื่อคุณทำทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบก็จะปิดจุดอ่อนเรื่องความรีบร้อนแล้วนำเสนองานได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุด ด้านยอดค้าขาย พลังศักยภาพด้านการตลาด สำหรับชาวเมษที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กคนค้าคนขายออนไลน์ หรือทำงานด้านการตลาดและการขายเดือนนี้นับว่าเป็นช่วงที่มีพลังขับเคลื่อนมากเป็นพิเศษคุณมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ไอเดียแปลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นการขยายตลาดหรือการปรับรูปแบบสินค้าให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งบุคลิกที่กล้าพูดกล้านำเสนอยังช่วยให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามเพื่อให้ยอดขายหรือยอดสั่งซื้อพุ่งทะยานอย่างยั่งยืน คุณควรมองสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริงอย่าพุ่งเป้าแต่ยอดขาย โดยไม่สนใจคุณภาพหรือบริการหลังการขายตัวอย่างเช่น หากคุณขายสินค้าด้านสุขภาพควรพิจารณาว่าส่วนผสมหรือมาตรฐานที่คุณนำเสนอน่าเชื่อถือจริงหรือไม่ลูกค้ามีรีวิวเชิงบวกหรือติดปัญหาการใช้งานแล้วคุณช่วยแก้ไขได้หรือเปล่าเพราะหากคุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นจุดแข็ง ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ และบอกต่อคนรอบข้าง ในเดือนนี้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือสำคัญชาวเมษอาจใช้โซเชียลมีเดียต่างๆเช่น Facebook Instagram TikTok หรือ LINE เป็นช่องทางสื่อสารจัดทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจเช่นเคล็ดลับการใช้งานสินค้าแนวคิดการดูแลสุขภาพหรือรีวิวจากลูกค้าจริง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และกระตุ้นให้เกิดยอดขายเพิ่มขึ้น